การทำงานในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องนี่ไม่ว่าทางการแพทย์หรือพยาบาลรวมทั้งอสมนะครับ มีความรู้สึกเหนื่อยล้าก็ทางกรมสุขภาพจิตเองนะครับ มีนวัตกรรมนะครับที่อยากจะ ช่วยเหลือเพิ่มพลังจิตใจนะครับ คือเรียกว่า ส่งต่องานส่งต่อสุขนะครับ ทำสั้นๆนะครับในช่วงเราต่อเวรหรือส่งเวรซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับมีพลังกายพลังใจแล้วก็ส่งต่อความสุขในการทำงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ส่งต่องานส่งต่อสุขเป็นการนำเทคนิคที่เราเรียกว่า Positive After Action Review หรือการทบทวนเชิงบวก เป็นการทบทวนงานที่ทำนะคะ หาวิธีปฏิบัติที่เราทำร่วมกัน ซึ่งเป็นวิธีที่ดี ร่วมกับการสร้างบรรยากาศเชิงบวกในการพูดคุย มีการแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้และการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน เครื่องมือที่จะใช้ส่งต่องาน ส่งต่อสุข ใช้คำถาม สี่ ประเด็นนะคะ ประทับใจ ได้รู้เพิ่ม เริ่มไปใช้ ให้แนะนำ ใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่ สี่ นาที ก็จะทำให้การส่งต่องานของเราเพิ่มบรรยากาศและความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ
อย่างหนูนะคะ ประทับใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ บางวันก็รู้สึกว่าโอ้โหวันนี้ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย
อืม
เหนื่อยกับการทำงานเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอมาเจอผู้ร่วมงานเห็นเรายิ้มเหมือนกันพี่เตยน้องฟิล์มพี่ตาเนี้ยค่ะ
เออ
ยิ้มให้หนูเงี้ยหนูก็แบบโอเคหายเหนื่อยละอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วหนูล่ะคะ
ตอนนั้นผมขึ้นเวรหนักมาก
อืม
ครับ แล้วทีนี้ผมมาทำงานปุ๊บ ผมเข้าไปฉีดยาให้คนไข้ แล้วคนไข้เขาบอกว่า คุณได้นอนบ้างหรือยัง
อืม
อันนี้คือตอนนั้นผมขนลุกเลยว่าน้ำตาแทบจะไหล
อืม
อย่างผมนะครับผมบ้านอยู่ไกลครับนะครับแล้วก็มาทำงานที่นี่อ่ะก็ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ ก็พี่ๆก็คอยดูแลนะครับคอยดูแลแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่า การมาไกลมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกแตกต่างอะไรเลยครับผมอยู่ที่นี่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้วครับ
เออบางครั้งเนี่ยเราอะลงเยอะใช่ไหมเราบางทีเราจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ไงแต่เราเดินไปไหนเนี่ยเขาจะเรียกชื่อเราเลยอะเขาจำชื่อเราได้แม้กระทั่งคนแก่
ส่วนของผมก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยอัมพฤกษ์ เราก็พูดให้กำลังใจเขา บอกพี่ ลานกีฬาอยู่ข้างหน้าบ้านนะพี่พยายามออกกำลังกายนะพี่จะฟื้นได้เพราะขายังยกได้อยู่เชื่อไหมว่าวันเลือกตั้ง เขาออกไปใช้สิทธิ์ได้อ่ะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เออเกินคาดที่ว่าเราให้กำลังใจใช้คำพูดไม่กี่คำแต่เขาฮึดสู้ขึ้นมา
อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าการทำงานของเราทุกย่างก้าว มีคนมองเราตลอดนะ มันทำให้ เห็นว่าผมจะต้องปฏิบัติตัวดีแบบนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะผมจะต้องทำดีแบบนี้ในทุกทุกที่
อื
อืมเยี่ยมเลยนะคะ
ม สุดยอดเลยครับ
ค่ะอืมเนี่ยค่ะ
ก็จากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับก็ทำให้ผมรู้เลยว่าผมต้องฝึกควบคุมสติให้ดีมากกว่านี้ครับเพราะยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับผมจะได้ส่งเสริมและสนับสนุนการทำงานของพี่ๆให้ดีมากกว่านี้ครับ
อืมค่ะ
สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าพื้นที่เราเล็กๆน้อยๆเราสามารถ ปลูกผักปลูกอะไรได้หนูก็ไปเจอเขาปลูกผักสวนครัววันนี้ใส่กระถางใส่อะไรไว้ เออพอเราลงไปเจอปุ๊บเราก็มีไอเดียของเราแล้วว่าเออพื้นที่เราเล็กก็จริงบ้านเราเล็กก็จริงเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ที่กว้างเราก็สามารถนำเอาสิ่งนั้นกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
อย่างที่ผมบอกผมมีการตื่นเต้นใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเคยปฏิบัติงานที่ติดโควิดด้วย ก็กลัวว่าจะติดหรือเปล่าเพราะถ้าเราติดเราใครจะดูแลคนไข้ถูกไหมครับ เราก็ต้องปกป้องดูแลตัวเองก่อนครับก็เลยต้องฝึกการใช้สติว่ามีวิธีป้องกันแบบไหนที่แบบว่าไม่คอนแทคกับคนไข้ครับ
อืม
เสริมจากน้องเขาอีกนิดนึงนะคะ ทางด้านสติเนี่ยก็นำไปใช้กลับไปใช้กับครอบครัว เพราะบางทีบางครั้งเราทำงานเสร็จเรากลับไป เราอาจจะมีความเครียดแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ไม่ดีอะค่ะ ก็เอาสติเนี่ยมาใช้ควบคุมตัวเรา
ทุกเช้าพี่เล็กจะมาถามแล้วก็ยังมีของกินมีขนมมาฝากอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะนำไปแบบเออเราลองไปเผื่อแผ่ถึงน้องบ้างวันหลังเราก็จะซื้อมาฝากน้องๆบ้างขนาดเราเป็นคนรับเรายังรู้สึกมีความสุขแต่ถ้าน้องๆได้รับบ้างอย่างเงี้ยน้องๆก็คงจะมีความสุขเหมือนกันค่ะ
จากที่ว่าเราออกไปไหน เขาจะจำชื่อเราได้ใช่ไหมตอนนี้หนูก็เริ่มจำเขาแล้วจำชื่อไปไหนมาไหนเจอทักทายอะไรแบบเนี้ย
รู้จักจำคน
ต้องจำเขาให้ได้มั่งแล้ว เวลาเราจะออกไปปฏิบัติงานเงี้ยเราก็จะแนะนำเพื่อนร่วมงานเงี้ย เนี่ยเราจะออกไปปฏิบัติงานนะหนึ่ง อารมณ์นะบางทีเราไปเจอคนในชุมชนน่ะนะ ไม่ต้องมาเลยไปไปไปผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาไม่ต้องไปโกรธเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เรานำโปรแกรม สติบำบัดเราทำกับคนไข้ของเราทำแล้วรู้สึกว่าคนไข้ควบคุมตัวเองได้ดีคนไข้อาการทางจิตสงบเร็วนะคะก็อยากจะขยายส่งต่อไปอยากให้ที่หอผู้ป่วยในทุกหอนะคะได้ทำตรงนี้กับคนคนไข้ข้างในด้วยจะได้แบบคนไข้ก็มีโอกาสได้รับโอกาสตรงนี้ด้วยค่ะ
แถวหอพักผมเนี่ยจะมีเด็กมาวิ่งเล่นหลายคนเลยครับแล้วก็ตอนเย็นอ่ะเขาก็จะมาชอบเล่นที่ห้องผมนะครับแล้วก็พอหลังกินข้าวเนี่ยผมก็จะให้เด็กๆนั่งวงกลมนะครับนั่งวงกลมแล้วก็ให้เล่าเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำดีอะไรบ้าง้
อืม โอ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยม
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราอยากจะปรับปรุงอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งบางทีก็มีพ่อแม่เขามาดูนะครับแล้วพ่อแม่เขาก็ชมเชยแล้วก็เอาไปใช้ทำที่ห้องเขาด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากนะครับกับกิจกรรมนี้
อืม โหโอ้โหนี่
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมส่งต่องานส่งต่อสุขนะครับ เพื่อให้คนสาธารณสุขของเราครับมีความเอื้ออาทรนะครับใส่ใจในเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิต
เพื่อให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีและเป็นกำลังหลักที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปค่ะ